สวัสดีครับ อันนี้เป็นอะไรจาก ELECTROLUX นะครับ เป็นเมนบอร์ดนะครับ ที่ไหม้นะครับ เราจะต้องสั่งซื้อครับ อันนี้ผมสั่งซื้อจาก ELECTROLUX ครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาท บวก แวต แล้วนะครับ บวก แวต แล้วนะครับ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเขาไม่ส่งให้นะครับ เราจะต้องไปรับเองที่บริษัทครับ ในกรณีที่เราจะให้ส่งนะครับ แต่จะต้องไม่อยู่ไกลจนเกินไปนะครับ เขาจะมี Messenger มาส่งให้ครับ ก็จะคิดราคา ห้าร้อย บาทครับ ก็อันนี้ผมสั่ง Messenger ให้มาส่งครับ ก็ รวมก็คือ สองพันห้าร้อย บวกค่าส่ง ห้าร้อย นะครับ มาส่งมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ตก สาม สามพัน บาทพอดีครับ แต่สมมุติว่าถ้าเราไปสั่งร้านข้างนอกนะครับ ที่ไม่ใช่ศูนย์ ELECTROLUX นะครับ ราคามันก็จะตกอยู่ที่ สามพัน สองร้อย บาทครับ บวกค่าส่ง หนึ่งร้อย ก็ สามพันสามร้อย บาทครับ มีส่งไปรษณีย์ครับ ส่งค่าส่ง หนึ่งร้อย ครับ อันนี้เรางัดออกมาครับ ต้องงัดตรงนั้นก่อนนะครับ ที่หัวก่อนนะครับ จึงจะงัดตรงนี้ออกได้นะครับ ไม่งั้นจะงัดไม่ออกครับ เราจะงัดออกมาดูนะครับ เราจะมาดู R ที่ชอบไหม้นะครับ R ตัวนี้จะชอบไหม้นะครับ ถ้า R ไหม้ตัวเดียวนะครับ หม้อแปลงไม่ไม่ไหม้นะครับ ถ้าหม้อแปลงไม่ไหม้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยน R ตัวนี้นะครับ ใส่ลงไปก็ใช้ได้เลยครับ อาจจะต้องทำการวัดดิบหน่อยนะครับ วัดว่ามีอะไรช็อตไหมขาดไหมครับ อันนี้ก็คือ R ที่ชอบไหม้ชอบเสียนะครับ ถ้าเสียตัวนี้นะนะครับแล้วหม้อแปลงไม่เสียนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนแทนลงไปได้เลยครับ เป็นค่า สี่สิบเจ็ด โอห์มครับ เหลืองม่วงดำนะครับ แล้วก็ค่าผิดพลาด ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ค่าผิดพลาดเขาใช้สีทองนะครับ สีทองก็หมายถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อยู่แถบที่สี่นะครับ อันนี้เป็นสี่แถบสีนะครับ R ตัวนี้ เราจะทำการวัดนะครับ ก็จะได้เท่าไหร่ครับ สี่สิบเจ็ดจุดสาม โอห์มครับ อันนี้เป็นค่าสายมิเตอร์จุดสองโอห์มนะครับ ค่ามิเตอร์ของเราสายของผมนะครับ จุดสองโอห์มนะครับ หักออกไปจุดสองโอห์มก็เป็น สี่สิบเจ็ด โอห์มเป๊ะเลยครับ อันนี้ก็ค่าผิดพลาดน้อยนะครับ แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ถ้าตัวนี้เสีย ไม่นะครับ อ่านค่าไม่ได้ก็ใส่ไปเลยครับ สี่สิบเจ็ด โอห์มครับ เหลืองม่วงดำครับ แล้วก็ทองอทองก็คือค่าผิดพลาด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นสี่แถบสี เดี๋ยวตอนต่อไปก็จะมาทำการใส่นะครับ แล้วก็มาทดลองซักกันครับ สำหรับบทนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ